สพป.น่านเขต 2 ชื่นชมยินดีกับนักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาฟลอร์บอล จากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา ซีเกมส์ 2023 นางณัฐวิพร จันตพรหมมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ให้การต้อนรับและร่วมชื่นชมยินดี กับนักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาฟลอร์บอล จากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ณ ราชอาณาจักรกัมพูชา ซีเกมส์ 2023 ซึ่งมีนักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัล 3 ราย ดังนี้ นายศิคลิน อินปา ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านซ่าน คุรุราชรังสรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาฟลอร์บอล ทีมชาย การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 32 ได้รับทุนศึกษาต่อชั้นปีที่ 1 วิชาเอกวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี นางสาวปรายา กิตินันทวัฒน์ และนางสาวจารุภา แซ่เฮอ ศิษย์เก่าโรงเรียนชุมชนศิลาแลง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับทุนศึกษาต่อชั้นปีที่ 1 วิชาเอกศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี โดยมีนายเกรียงไกร สิทธิวุฒิ ครูโรงเรียนบ้านปางยาง และนายกฤษ ปัฏฐาพงศ์ ครูโรงเรียนบ้านซ่านคุรุราชรังสรรค์ ทำหน้าที่ครูฝึกสอน โค้ช ผู้ฝึกพื้นฐาน การเล่นกีฬาฟลอร์บอลให้นักเรียน และนำนักเรียนเข้าแข่งขันจนได้รับเหรียญรางวัล จากซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ ในปัจจุบันนักเรียนทั้ง 3 คน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนบ้านซ่านคุรุราชรังสรรค์ และโรงเรียนชุมชนศิลาแลง ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในการกลับมาจากการแข่งขันในครั้งนี้ นักเรียนได้เข้าพบผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ่านคุรุราชรังสรรค์ และผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนศิลาแลง เพื่อพบปะน้องๆนักเรียน และสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาให้กับรุ่นน้องต่อไป